สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์นะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มีบอนสีมาเยอะมากๆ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 กอไก่ล้านตัวไปเลยนะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มี เหมือนเดิมค่ะ สุดพิเศษเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวฝ้ายค่อยๆแจ้งเนอะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ไล่ไม้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ เป็นสารบัญไปก่อนนะคะ เผื่อท่านผู้ชม เอ๊ะ มีพันธุ์ที่อยากได้ไหมวันนี้ เจ้าปอแก้วหน้าหวานๆก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขออภัยในความมืดเนาะ ก็เดี๋ยวจะซูมต้นให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ สำหรับรอบจัดส่งนะท่านผู้ชม ส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ส่งได้ทุกวันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะ ส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มืดแล้วท่านผู้ชมโทรหาฝ้ายได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะดูคลิปนี้มาตอนสองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่มนะคะ เพราะว่าฝ้ายเตรียมแพ็คเพื่อที่จะส่งรอบพรุ่งนี้อยู่นะท่านผู้ชมค่ะ ใครสนใจต้นไหนนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มีตั้งแต่ไม้หลักสิบจนไปถึงหลักร้อยนะคะท่านผู้ชม แค่ร้อยหลักร้อยกว่าบาทอ่ะก็ได้ไซส์ตั้งแม่ไปแล้วนะท่านผู้ชมค่ะ บิ๊กบึ้มนะคะ บิ๊กบึ้ม บึ้ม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 ไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ มีเยอะมาก คลิปนี้น่าจะปาไปเกือบ สามสิบ กว่านาทีเลยก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเยอะจริงๆท่านผู้ชมค่ะ มีทั้งใบกลมไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ แล้วก็ไม้กัดสีเนาะ เยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ให้นะทีละต้นท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ที่ฝั่งนี้ก่อนนะท่านผู้ชมค่ะเนาะ แล้วก็ค่อยไปไม้หลักสิบเนาะ เอาหลักร้อยก่อนนะท่านผู้ชมค่ะ หลักร้อยก่อน แต่อันนี้องค์หญิงทอฝันสวยมากท่านผู้ชมค่ะ ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือถ้าใครจะแอดไลน์นะคะ แอดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เบอร์ที่โทรเนี่ยโทรได้อย่างเดียวนะคะ ส่วนเบอร์ที่แอดไลน์ก็แอดไลน์ได้อย่างเดียวโทรไม่ติดนะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับค่าจัดส่งเหมือนเดิมเลยนะคะ ห้าสิบ บาทเหมาเหมามีปลายทางทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชม ใครที่ซื้อแล้วก็รวมส่งได้เลยนะคะ ส่งให้ฟรีไปเลยเนาะ แต่ถ้าลูกค้าที่มาเปิดยอดใหม่นะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทเหมาเหมาเนาะ ซื้อครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปส่งให้ฟรีนะคะ แบบตะกร้าไปรษณีย์ส่งให้ด่วนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ รับรองได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นไหนมีปัญหาโทรหาฝ้ายได้เลยนะคะ เราคนกันเองเนาะ เพราะว่าลูกค้าก็เปรียบเสมือน บุคคลที่ฝ้ายเนี่ยต้องดูแลนะคะ เพราะว่าอ่าลูกค้าเชื่อใจฝ้ายนะคะ เนาะ ยอมซื้อต้นไม้กับฝ้ายเนาะ ฝ้ายก็ต้องดูแลดีๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มที่นี้ให้ก่อนก็ได้ค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ มีหลายต้นนะท่านผู้ชมค่ะสำหรับองค์หญิงทอฝันนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆเนาะถ้าท่านผู้ชมดูคลิปแล้วแบบเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าไฟก็อัพให้อีกนะท่านผู้ชมค่ะดูคลิปนี้ไปก่อนเนาะองค์หญิงทอฝันนะคะ วันนี้นะคะจะมีกระถางห้ากระถางหกกันไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับบอนนะคะ องค์หญิงทอฝันก็อยู่ในกระถางห้ากระถางหกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ เอาไปเปลี่ยนไซส์เลยนะคะ เพราะว่าล้นแล้วจริงๆนะคะ นี่ค่ะ มีหลายต้นนะคะ ฟอร์มนี้นะ ฟอร์มนี้มีหลายต้นนะท่านผู้ชมค่ะ ก็เอาไปกันเลยนะคะ ที่ต้นละ มันย่อมกว่าสองร้อยห้าสิบหน่อยท่านผู้ชมปกติไฟขายสองร้อยห้าสิบนะคะ ปกติเนาะวันนี้ท่านผู้ชมเอาไปต้นละ ไฟเปิดให้ไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ องค์หญิงทอฝัน ด่างสวยๆใบเลื่อมๆเลยค่ะ องค์หญิงทอฝันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เปิดให้ก่อนเลยเลขมงคลนะคะท่านผู้ชมดูให้จบคลิปนะคะ เพราะวันนี้บอนเยอะมากนะคะ แล้วคลิปอาจจะยาวไปถึงสามสิบกว่านาทีก็เป็นได้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เยอะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อย่าเพิ่งหลับหนีฝ้ายกันนะคะท่านผู้ชมอยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ อ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ องค์หญิงทอฝันนะท่านผู้ชมค่ะ องค์หญิงทอฝัน ใครชอบไม้ใบยาวๆแบบนี้บ้างคะท่านผู้ชม อันนี้เล็บมังกรด่างนะคะ เล็บมังกรด่างนะท่านผู้ชมค่ะ ล้นกระถางสี่แล้วนะคะท่านผู้ชม ล้นกระถางสี่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะท่านผู้ชมค่ะเล็บมังกรใบหนา ก้านแข็งๆก้านสีดำๆใบหนาๆแข็งๆเลย ด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็จุดจุดสีแบบ แดงๆแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ล้นกระถางแล้วนะคะ ล้นกระถางสี่แล้วท่านผู้ชมเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เล็บมังกรต้นนี้นะคะฝ้าย กระถางสี่เนาะ เอาไปที่ต้นละ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับต้นเดียวแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท จะพิเศษหน่อยมีกระถางนี้ค่ะ มีสองต้นในกระถางนะคะ สองต้นในกระถางท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบนะท่านผู้ชม เล็บมังกรหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าดูคลิปนี้เนาะก็จดชื่อจดราคาให้ฝ้ายหน่อยนะคะ เพราะบางทีฝ้ายอาจจะ หลงลืมก็เป็นได้นะคะเนาะทักท้วงได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเจ้าปอแก้วหน้าส้มนะท่านผู้ชม เป็นเจ้าปอแก้วหน้าส้ม วันนี้มีมาทั้งหน้าส้มและหน้า หน้าชมพูหน้าชมพูก็มีค่ะเดี๋ยวฝ้ายเอามาให้เทียบกันเนาะ เอามาเทียบกันหน้าชมพูก็มีมีสองกระถางนะคะ กระถางห้านะท่านผู้ชมค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าชมพูหวานหวานหวานเจี๊ยบอย่างกับน้ำเฮบูบอยเลยค่ะท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบนะคะ หวานเจี๊ยบอย่างกับเป็นน้ำเฮบูบอยเลยค่ะ นี่ค่ะหวานมากๆค่ะแต่อันนี้นะคะจะเป็นส้มๆนะคะส้มๆเนาะ นี่ค่ะส้มๆแบบนี้นะคะ ส้มๆแบบนี้นะท่านผู้ชมต้นโตๆเลยค่ะ ใครสนใจเจ้าปอแก้วนะคะหน้าออกส้มๆแบบนี้นะคะใครจะไปเลี้ยงคู่กันก็ได้ อ่าถ้าเป็นต้นนี้นะคะเอาไปร้อยแปดสิบนะคะ ถ้าเป็นต้นสองต้นนี้เจ้าปอแก้วหน้าส้ม ร้อยแปดสิบนะคะอ่าคู่นี้ต้นละร้อยแปดสิบเนาะแต่อันนี้นะคะจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะต้นนี้ก็ให้นี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นนี้จะใหญ่แล้วสองต้นนี้จะใหญ่ เห็นไหมคะ ใหญ่แล้วนะคะต้นนี้สองต้นนี้เอาไปต้นละสองร้อยนะท่านผู้ชมอันนี้ร้อยแปดสิบเนาะอันนี้ต้นละสองร้อยนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ นี่ค่ะผู้ช่วยค่ะเช้ากลางวันเย็นนี่คือมาช่วยขายขยันมากๆเลยนะคะ อ่าอันนี้นะคะเจ้าปอแก้วหน้าชมพูหวานหวานหวานเจี๊ยบเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าอันนี้ต้นละสามร้อยบาทนะท่านผู้ชมค่ะชมพูแบบนี้เลยค่ะ เจ้าปอแก้วหน้าชมพูต้นละสามร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หวานจริงๆค่ะท่านผู้ชมต้นละสามร้อยบาทนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมีไม้หลักสิบด้วยนะคะดูให้จบนะคะ อันนี้นะคะชื่อมณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์บอนใบแบบ ออกมนๆหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วกัดชมพูนะคะต้นนี้เนี่ยจะเป็นความ นุ่มนวลนะคะนุ่มนวลสวยหวานนะคะความเรียบร้อยนะคะถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงก็เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะท่านผู้ชมค่ะ มณีจันทร์นะคะต้นนี้เอาไปที่สองร้อยบาทนะท่านผู้ชมมณีจันทร์มีต้นเดียวสองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ค่ะบอนด่างเนาะมีหน่อแล้วนะท่านผู้ชมค่ะ ด่างแบบ ด่างกว่านี้ก็ต้องเอาสีขาวมาทาแล้วนะท่านผู้ชมค่ะต้นนี้ชื่อมงคลปฐม มงคลปฐมมีหน่อนะท่านผู้ชมค่ะเขามีหน่อนะคะ ความหน่อนะท่านผู้ชมค่ะ มงคลปฐมนะคะมีต้นเดียวนะคะเอาไปที่สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะมงคลปฐมนะคะ อ่ะ ถัดกันมาทางนี้บ้างค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเริ่มทางนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นนาราทัศน์นะท่านผู้ชมค่ะนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์เนาะเดี๋ยวแบ่งให้ มันจะมีต้นเดี่ยวกับต้นที่มีหน่อนะคะท่านผู้ชมอะ ถ้าต้นเดี่ยวแบบนี้นะคะ อู้อู้อู้น้องแกงส้มมาช่วยแม่ขายเลยค่ะมา นี่ค่ะผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยของฝ้ายเองนะคะ อ่ะนาราทัศน์นะคะถ้าเป็น ต้นเดี่ยวแบบนี้ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบนะ แต่รู้สึกว่าต้นที่มีหน่อจะมีสองต้นนะคะ ต้นที่มีหน่ออ่ะ ฝ้ายให้ไปที่สองร้อยยี่สิบนะคะมีหน่อสองร้อยยี่สิบ หน่อยังไม่ขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเดี๋ยวหน่อเขาก็มาแล้วแหละท่านผู้ชมค่ะ อันนี้พรหมพิมานนะคะพรหมพิมานฟอร์มนี้ท่านผู้ชม ฟอร์มนี้นะคะฟอร์มสวยๆมีแค่สองกระถางนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ท่านผู้ชมเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะคะสำหรับน้องพรหมของเรานะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้ฉัตรธินกรนะคะฉัตรธินกรไซส์ตั้งแม่ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะเพราะว่า เขาใหญ่มากจริงๆนะคะหน้ากำลังแบบเห็นไหมคะเปิดเปิดละ ฉัตรธินกรนะคะท่านผู้ชมคะฉัตรธินกรต้นโตๆนะคะเอาไปที่ต้นละสองร้อยยี่สิบบาท โอ้ยโอเคท่านผู้ชมสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทมีแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะต้นละสองร้อยยี่สิบบาทท่านผู้ชม ต่อไปนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมค่ะจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ หน่อออกมาแล้วสามหน่อนะคะเมื่อเช้าสองหน่อ ต้นนี้สามหน่อนะคะแต่ต้นนี้จะย่อมมาหน่อยแต่ว่าหน่อเยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะ เทวกรรมรังรักนะคะต้นนี้ย่อมเข้ามาหน่อยนะคะแต่ว่ามีสามหน่อ นะลูกค้าเอาไปที่ ต้นนี้เอาไปสามร้อยนะคะต้นนี้เอาไปสามร้อยนะคะเทวกรรมรังรักด่างๆมีสามหน่อนะท่านผู้ชมเนาะแต่ต้นเล็กกว่าเมื่อเช้านิดนึงนะคะสามร้อยนะคะ เท้าลำไพนะคะร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะเท้าลำไพร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะเท้าหิรันพนาศูนย์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้นะคะรัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินต้นนี้ไฟให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าต้นนี้เอาไปร้อยห้าสิบนะคะ แต่ต้นนี้เป็นฟอร์มแบบ ฟอร์มแบบ สามต้นในกระถางอะค่ะต้นนี้ อุ๊ย ขออภัยค่ะต้นนี้สามต้นในกระถางแต่เขาด่างไม่ค่อยเยอะเนาะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้เอาไปที่อันนี้ร้อยห้าสิบเนาะอันนี้เอาไป สองร้อยละกันค่ะท่านผู้ชมเอาไปสองร้อยนะคะ ต้นนี้นะคะชื่อว่าสาวนครชัยศรีลูกค้า สาวนครชัยศรีนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าเอาไปร้อยแปดสิบนะคะ ลูกค้าเอาไปร้อยแปดสิบนะสำหรับสาวนครชัยศรีต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด่างแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวไม้หลักสิบนะคะ ใกล้จะถึงแล้วท่านผู้ชม อย่าเพิ่งปิดนะคะ เพราะว่าวันนี้เยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้ด่างเกยชัยปลูกสองต้นรวมกันนะคะ แล้วหน่อขึ้นมาอีกต้นหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ ความหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ สองต้นปลูกรวมกันไม่พอแล้วความหน่อยังโผล่ขึ้นมาอีกท่านผู้ชมคิดดูนะคะ ต้นนี้ให้ไปที่ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบค่ะท่านผู้ชมร้อยแปดสิบค่ะ นะคะเนาะเพราะว่ามันมืดด้วยนะคะ ก็ ไฟก็จะให้แบบ แต่ลูกค้าก็มาดูนะคะ อาจจะ เผื่อจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่ของจริงสวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ทุกต้นเลยสวยมาก อันนี้นางรักสดเทวีนะคะ นางรักสดเทวีนะคะ อยู่ที่กระถางละ ร้อยยี่สิบท่านผู้ชมค่ะร้อยยี่สิบนะคะ ใครอยากได้หน้าเขียว คือป้ายเขียวหรือป้ายเขียวขี้ม้านะคะ บอกไฟได้เลยมีทั้งคู่นะคะร้อยยี่สิบเท่ากันเนาะให้ราคาเคลียร์ตู้เดิมนะคะ อันนี้สมบัติสยามค่ะ เป็นไม้ป้าไม้ด่างแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ส้มมาช่วยแม่โอ้โห มีหลายต้นเลยนะท่านผู้ชมค่ะ สมบัติสยามเนาะต้นโตๆเลยท่านผู้ชมค่ะ เอาไปร้อยแปดสิบนะคะ เอาไปร้อยแปดสิบท่านผู้ชมค่ะ สวยจริงๆนพเก้าสองต้นคู่นะคะร้อยแปดสิบเหมือนเดิมค่ะ นพเก้านะคะสองต้นคู่นะคะ นี่ค่ะสองต้นคู่ลูกค้าร้อยแปดสิบ ลูกค้าเอาไปเลี้ยงเลยนะคะ อันนี้นะคะใครอยากได้กระบี่ในร้อยต้นโตๆฟอร์มสวยๆนะคะ ใบหนาก้านแข็งฟอร์มสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชม เอาไปร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบลูกค้า ร้อยห้าสิบต้นโตๆค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะร้อยห้าสิบบาทเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ หนุมานเชิญธงใครอยากได้หนุมานเชิญธงไซตั้งแม่มีกระถางเดียวเท่านั้นนะคะ มีกระถางเดียวเท่านั้นต้นโตมากๆเลยนะคะ ต้นโตมากๆเลยลูกค้าเอาไปที่ต้นละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบค่ะท่านผู้ชม เก้าทับนะคะเก้าทับมีต้นเดียว คือเอาไปเปลี่ยนกระถางนะลูกค้าเพราะว่าความด่างของเขาเนี่ย ด่างจัดมากๆเลยค่ะเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าเก้าทับต้นนี้ไฟให้ไปร้อยแปดสิบนะมีต้นเดียวนะคะร้อยแปดสิบเนาะ อันนี้จะเป็นรัตนสินแผงค่ะ รัตนสินแผงลูกค้าสวยมากๆ เอาไปเปลี่ยนกระถาง คือความป้ายของเขาค่ะ ปกติจะป้ายแดงใช่ไหมคะอันเนี้ยป้ายออกเงินเขียว สวยมากค่ะ ต้นเนี้ยลูกค้าเอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ รัตนสินแผงหนึ่งร้อยบาท ชายชนค่ะ ชายชนเอาไปร้อยห้าสิบนะลูกค้า ชายชนเอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพชรบ้านปทุม เพชรบ้านปทุมสวยๆเลยค่ะร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมเพิ่มเติมคือความสวยนะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นางมณีวาสนา นางมณีวาสนาไฟให้ไปเก้าสิบเก้าบาทนะท่านผู้ชม เอาไปเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เงินแสนป้ายค่ะ ต้นนี้ชมพูมากกระถางสี่เอาไปอัพเลยพอล้นแล้วนะคะ เงินแสนป้ายต้นนี้เอาไปร้อยยี่สิบนะลูกค้า ต้นนี้ก็ป้ายแต่ฟอร์มไม่เต็มเท่าร้อยยี่สิบไฟให้ไปร้อยหนึ่งนะคะร้อยหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้โชคล่ำซำนะคะเก้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางเลย เพราะว่าตอนนี้รากเขาแบบแน่นกระถางสี่แล้วท่านผู้ชม พอเราเอาไปเปลี่ยนเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าเขาจะได้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะ พันท้ายนรสิงห์ค่ะท่านผู้ชม พันท้ายนรสิงห์เนี่ยมีแค่สองกระถางนะคะ แล้วฟอร์มสวยทั้งคู่นะท่านผู้ชม ฟอร์มสวยทั้งคู่นะคะ ให้ราคาเดิมค่ะร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบต้นละร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ชื่อว่านางสุชาดานะคะ อันนี้มีสามต้นในกระถางปลูกรวมกันนะท่านผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมซื้อครบห้าร้อยส่งให้ฟรี ส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะคือหนุมานสืบมันคาค่ะ หนุมานสืบมันคานะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้ายชมพูเนาะป้ายชมพู คือฝ้ายเห็นไม้ที่อยู่ในกระถางสีท่านผู้ชมเอาไปอัพ เอาไปเปลี่ยนกระถางให้เขารากเขาเจริญเติบโตได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้รากเขาเยอะมากในกระถางนะคะ หนุมานสืบมันคาลูกค้าเอาไปร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทท่านผู้ชมมีประมาณสามกระถางนะคะ ใบแบบ เข้มๆเลยค่ะ อันนี้รัตนสินแผงหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ะต้นนี้ฟอร์มไม่เต็มไฟให้ไปแปดสิบ เยี่ยมตะวันเหลือหนึ่งกระถางค่ะท่านผู้ชม บอนป้ายสีแดงนะคะ เอาไปเก้าสิบเก้านะคะท่านผู้ชม ชมพูทวีปสวยๆท่านผู้ชมค่ะชมพูทวีป ลูกค้า ชมพูทวีปไพ่ให้พิเศษเลยนะท่านผู้ชม เอาไปห้าสิบห้าบาท ห้าสิบห้าบาทเอาไปเลยราคาหัวเราะราคาอารมณ์ดีห้าห้าห้านะคะไม่ใช่ห้าร้อยห้าสิบห้านะคะเอาไปห้าสิบห้าบาทท่านผู้ชมนะคะ เนาะ เอาไปห้าสิบห้าบาทลูกค้าเอาไปปลูกนะคะ ห้าสิบห้าบาท อันนี้เทพเทวาป้าย ป้ายสวยๆ สวยแบบสวยมากๆนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะ ป้ายโหดๆเหมือนไปโกรธใครมาท่านผู้ชม สมบัติสยามกระถางสีก็มีแบ่งค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกค้าฝ้ายว่าลูกค้าโทรถ้าลูกค้าสนใจนะคะ จดชื่อพร้อมราคาโทรบอกฝ้ายได้เลยนะ ตอนนี้ราคาเริ่มเริ่มโอ้โหหลายชนิดมากแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้พญาหงส์มีต้นเดียวนะคะพญาหงส์เนาะไม้เก่าร้อยเดียวค่ะ ต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า เป็นต้น ต้นนี้แล้วกันค่ะ บุพเพสันนิวาสนะคะ นี่ค่ะ เนาะมีสามกระถางท่านผู้ชมเนาะ สวยทุกกระถางนะคะ <laughs> ถ้านึกถึงบุพเพสันนิวาสก็นึกถึงเพลงนี้เลยค่ะ เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาสที่ประสาทความรักนิรันดร์ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใส รักจึงได้ บูชา <laughs> ผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ บุพเพสันนิวาสนะ ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาท เอาไปหนึ่งร้อยบาทมีสามกระถางนะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางสี่นะคะ เอาไปที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้คือ อ่า สีกาญจนาเจนหนึ่งค่ะ เป็นเจนที่หน้าเข้ม ตอนนู้นเนาะที่ฟ้าบอกว่าอ๋อสีกาญจนาที่เหมือนอยู่ในงานราตรีอะค่ะ ตอนเต็มใบนะคะ อ่ะ มีต้นเล็กเล็กมาแบ่งนะคะ เก้าสิบเก้าบาทเนาะ มีหลายต้นอยู่ค่ะท่านผู้ชม เก้าสิบเก้าบาท อ่ะ อันนี้หนุมานสืบมันค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ลูกค้าชินบัญชรมีต้นเดียวเลยค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชินบัญชรเนาะ หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม เทวกรรมลังรักใครอยากได้ต้นเดี่ยวคะ ใครไม่อยาก อ่า อยากได้แบบไปปลูกเนาะ รอหน่อนะคะ ลูกค้าเอาไปที่ต้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะชื่อว่าแก้วเกษราค่ะท่านผู้ชมเนาะ แก้วเกษรานี่ค่ะ ถ้าเป็นต้นเดี่ยวจะเป็นฟอร์มนี้ค่ะ ด่างมากๆนะคะ ถ้าเป็นฟอร์มเดี่ยวมีอยู่สามกระถางท่านผู้ชม แล้วไม่ใช่กระถางเล็กๆนะคะ สุดแขน สุดแขนปลายมือฝ้ายเลยค่ะท่านผู้ชม สุดแขนค่ะ ด่างทุกต้นนะคะ ลูกค้าต้นโตๆทุกต้นเลยนะคะ แก้วเกษราไปสองร้อยค่ะท่านผู้ชม มีต้นนี้ถ้าใครอยากได้มันจะมีหน่อนะคะ แต่ว่าไม่ใหญ่เท่านู้น แต่ด่างเหมือนกันแต่มีหน่อ นะคะ เอาไปสองร้อยนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าด่างด่างขาวด่างเหลืองนะท่านผู้ชมค่ะมีแค่ต้นเดียวนะคะ มีแค่ต้นเดียวแล้วความด่างของเขาค่ะจึ้งๆเลย นะแล้วต้นนี่คือสุดแขนนะท่านผู้ชมไม่รู้น้องกินอะไรนะคะน้องกินอะไรเข้าไปนะคะต้องพาน้องไปออกกำลังกายด่วนๆเลยค่ะท่านผู้ชมศิลาหุ้มทองด่างขาวด่างเหลืองท่านผู้ชมนะคะต้นนี้เอาไปที่ สองร้อยบาทค่ะสองร้อยบาทนะคะ อ่ะมีอยู่ต้นหนึ่งอันนี้วังสำราญค่ะ วังสำราญนะคะมีต้นเดียว เอาไปเก้าสิบบาทค่ะ เก้าสิบบาทเท้าลำไพลูกค้ากระถางสี่แบบนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ มาที่มณีรุ่งแสงนะคะมณีรุ่งแสงมีอยู่สามกระถางลูกค้า มณีรุ่งแสงมีอยู่สามกระถางนะคะ ไซส์แบบลูกค้าเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลย นี่นะคะ เป็นไซส์นี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้ามณีรุ่งแสงนะคะเอาไปที่ ต้นละสองร้อยบาทนะคะต้นละสองร้อยบาท อุ๊ย อ่ะเอาไปสองร้อยบาทนะลูกค้าเนาะฟอร์มมันไม่ได้แบบว่า คือที่ฝ้ายขายไซส์แบบแม่ไปคือใหญ่มากนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรแผงด่างอันนี้เป็นไซส์นะคะเอาไปรอหน่อเปลี่ยนกระถางได้เลยไซส์ตั้งแม่เลยท่านผู้ชมอันนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบต้นละสามร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะ ลูกค้าต้นละสามร้อยห้าสิบนะคะใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นละสามร้อยห้าสิบแต่ถ้าใครอยากได้พวกเจ้าสาวก็มีนะลูกค้าเจ้าสาวสามร้อยยังยังพอเหลืออยู่ต้นสองต้นนะคะ เนาะลูกค้าเดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะ ยี่สิบสองกว่านาทีเท่านั้นเองนะคะไม่ถึงสามสิบกว่านาทีเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามฝ้ายตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะคะวันนี้ถ้าพูดเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะหรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดโทรมาได้ตลอดเลยค่ะดึกๆก็โทรมาได้ไม่ต้องเกรงใจนะคะฝ้ายแพ็คบอลรอท่านผู้ชมอยู่นะคะวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้วันนี้สวัสดีค่ะ อ้อถ้ายังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ